สวัสดีค่ะ รักแท้ของจอยทุกคนคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างนะคะ โอ้ คุณคือความสุขของเขา คุณคือบั้นปลายชีวิตของเขา คุณคือครอบครัวของเขา คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างของเขา คุณคือคนที่เขาคิดถึง คุณคือในความสัมพันธ์นี้ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือก คุณอาจจะเป็นตัวเลือกในชีวิตเขา เขาอาจจะเป็นตัวเลือกในชีวิตคุณ เขาอาจจะมีครอบครัวอยู่แล้ว แต่คุณเป็นคนที่เป็นความฝัน เป็นทั้งหมดของเขาอะ คือเขามีความฝันกับคุณไว้เยอะแยะมากมายเลย เขาเจอผู้คนมากมายในชีวิต แต่คุณเป็นคนที่แตกต่าง คุณเป็นคนที่โดดเด่น คุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร ไม่ว่าจะเป็นเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ ความงดงาม คุณและเขาเนี่ยชอบกินมากๆเลยนะ ชอบกินแบบของหวาน ชอบพากันกินน่ะ คุณและเขาเนี่ย เขาคิดว่าคุณคือสมบัติของเขา เขาคิดว่าคุณคือคนของเขา ของของเขา คือบริวารของเขา ในความมั่นหน้ามั่นใจของเขาอะ ในความมีอัตตาตัวตนของเขา ในความเป็นผู้นำของเขา เขาเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากเลยในชีวิตเนี่ย มีลูกน้องบริวารเยอะแยะ และคุณก็เป็นหนึ่งในนั้น บางทีบางครั้งความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยแอบเอาความแบบลูกน้องเจ้านายเขาเนี่ยติดที่แบบว่า เอาพฤติกรรมหรือแนวคิด ที่ใช้กับที่ทำงานกับคนอื่นมาใช้ในความสัมพันธ์ด้วย เนี่ยก็แอบแหลมออกมา เขาเป็นคนขี้หึงขี้หวง เขาหวงคุณ หึงหวงห่วง คือรักเลยแหละ เป็นความรู้สึกที่ดีมากเลย ใครที่เข้ามาดูไพ่ในตอนนี้นะคะ ที่มาเจอคลิปนี้นะ โชคดีมากๆเลยอะค่ะ คุณกับเขาอาจจะเจออุปสรรคใดๆมากมาย อาจจะต้องก้าวข้ามผ่านความท้าทายผ่านความยากลำบากด้วยกัน แต่คือเขาก็มั่นใจมั่นคงกับคุณว่าเขาก็คือเขาอยากดูแล อยากปกป้องคุณ ให้ดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้ คุณคือเด็กตัวน้อยๆในสำหรับเขานะ เขามองคุณเป็นเด็กที่ใสซื่อบริสุทธิ์ที่ไร้เดียงสาที่แบบ ไม่มีพิษไม่มีภัยอะ ไม่ได้คิดร้ายกับใคร คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เขามองคุณดีมากๆเลย คุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นรักที่ซื่อสัตย์จริงใจ เขารักคุณค่ะ